สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย
นี่คือเขาวงกตใครไปถึงร้านก่อนคนนั้นชนะเอาเลยไหม
ได้เลยค่ะ
โอ้ยได้เลยค่ะลุยเลย
อ่า
อย่าลืมนะคะ ว่าฉันเป็นแชมป์เก่า
เล่นกับใครไม่เล่นไม่รู้ซะแล้วว่าป๋อเนี่ยแชมป์เขาวงกตเลยทีเดียวแข่งทีไรนะชนะทุกครั้ง
จริงเหรอคะ
อืม
จริงๆแล้วอะของจริงอะไม่พูดเยอะ
เป็น The Face เดี๋ยวก็เป็น The Maze ได้ค่ะ
อื
อืมเตรียมเงินไว้เลยคราวนี้จะกินให้พุงกลางเลยจากป๋อ
ม
The Miss
มั่นใจมากเลยอ่ะไปเถอะเราอะ Yes Yes We are คนแพ้คือใครคะ คนแพ้ คือพี่ป๋อ ณัฐวุฒิ เฮ้ย เราอะ กินอาหารจนจะหมดแล้วเนี่ยพี่ปอยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ยอ่อนอะอ่อนมากเลย อืม
เย้ ถึงก่อนแล้วเว้ย อะโธ
อยู่นี่ค่ะ
่
คุณลุง
สาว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  ถึงก่อนแล้วเว้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย
อืม
เรารอเกือบสองชั่วโมงนะเนี่ย
นานมากเลยนะคะ
นี่กินจนแบบนี่คือจานที่แบบห้าแล้วค่ะพี่ป๋อมานั่งมานั่ง
ไม่จริงไม่จริง
นึกว่าพี่ป๋อจะเป็น The Maze ใช่ไหมคะ คิดผิดค่ะ
เฮ้ยนี่มาได้ไงอ่ะฮะ
ง่ายมากเลย
พี่เหนื่อยมากเลยกว่าพี่จะหาทางมาได้เนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
จบมาแต่พี่หิวมากขอพี่กินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะทานก่อนทานก่อน้แล้วก็ค่อยไปเล่นเกมนะ
โอ ย แต่พี่ขอบอกไว้เลยนะว่าเกมต่อไปเนี่ย
ค่ะ
พี่จะต้องเป็น The Winner แน่นอน
อีกแล้วออกตัวแรงอีกแล้ว
อ่ะดูเป่ายิงฉุบเลยอ่ะ
เป่า
ไม่เอาเอาเอาเกาหลี
คาวีบาวีโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
คาวีบาวีโบ
คาวีบาวีโบโอเคคาวีบาบีโบ
อืม คาวีบาวีโบ
อ่า
รอดู งั้นรอดู
อ่ามา คาวีบาบีโบคาวีบาบีโบ
อ่ะทานค่ะ
อ่ะ ทานค่ะ
จบนะคะ จบจบ นี่คือ
เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยขอเคลียร์หน่อยดิอยากจะถามทำไมถึงพลิกคอนเซ็ปต์เขาวงกตเนี่ยฮะ
เขามาแล้วเขากลับแล้วค่ะพี่ป๋อสายเกิน
อ้าว เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับแล้วค่ะ
ร้านกาแฟอะไรงงง เดินมาถึงนี่หิวน้ำเลยเนี่ยแล้วน้ำท่าไม่มีให้กินเนี่ย
มันเป็นกิมมิคของร้าน
อ๋อกินอีกว่าอะไรอ่ะ
ต่อยไหม ต่อยเลยไหม ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าสนุกดีนะ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีอ่า จียอน
ค่ะ
จียอนว่าจียอนได้อะไรจากการท่องเที่ยวครั้งนี้บ้างอ่ะ
ครั้งนี้เหรอคะ ก็เจียนก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของไทยเพิ่มขึ้น แล้วก็ศิลปะการแสดงของไทยที่งดงามที่อนุรักษ์ไว้ก็มากขึ้น
อืม อืม
แล้วที่สำคัญที่สุด อาหาร
อืม
อร่อยที่สุดอะค่ะ
อาติช่าเป็นไงบ้าง
ก็เช่นกับจียอนค่ะได้รู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้รู้จักผู้คน
อืม เออ
ได้รู้ว่าเขาเป็นยัง
อืม
ใช
ไงวิถีชีวิตต่างๆยุคเราเองแล้วก็คนรุ่นหลังด้วยค่ะ
่ อืม ใช
อื่ ม
แล้วพี่ป๋อ
แล้วพี่ปอล่ะคะ
ส่วนพี่จริงๆแล้วก็คือจริงๆเราก็เที่ยวกันมานานเนาะ
ล่ะคะ
เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ไประหว่างทางตลอดเวลาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดจริงๆแล้วก็เมืองไทยยังมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้เที่ยวและเรียนรู้ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะรับรับรองเลยว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เราไม่เคยได้รู้
ใช่
สุดยอด
สบายใจ
สบายใจพูดดี
อ้า
<laughs>
ภูมิใจในตัวเองตลอดเวลา
ไปแล้ว
อ่ะค่ะตบมือให้ค่ะ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey the Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก เอ ไอ เอส ซี จี Advance อาหารขึ้นชื่อของอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี คืออะไร พิมพ์ เจ หนึ่ง ขนมเบื้อง พิมพ์ เจ สอง เต้าหู้ดำ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาได้ที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกหก ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey the Series และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอร์นี่เดอะซีรีส์ ดอท คอม
โอ้โหและนี่คือโครงการ
ช่างหัวมั
ช่างหัวมั
น
นซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราถูกต้อง
ติช่ากับพี่ปอทำอะไรก็บอกหนูลอยลอยมาด้วยนะคะ
จียอนไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
<laughs> หนูหนูชมวิวอยู่ค่ะพี่ปอ ติช่าดีดนิ้วทำไมเนี่ย ไม่ได้ดีด เอาก็ดีดตลอดเวลาเนี่ยเสียงดีดดีด
นี่เขาเรียกว่า
เอาก็จะ
กุ้งดีดคัน โอ้
ไปทำไมโพธาราม
ใช
ย
่
ไปเลยหลบไปเลยนี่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 
อ่ะเดี๋ยวขอเข้ามาอย่าง
ไม่เป็นไรครับพี่ไปโทษที
กินสักพักหนึ่งกินไปสักพักหนึ่งพี่ป๋อตัดสินใจหายไปสั่งสั่งจริงเลยพี่แล้วก็สุดท้ายแล้วสองคนนี้ตบว่าจ่ายตังค์เก็บตังค์พี่ป๋อนะคะ
อืมมา
กูตลอดเลยนะ
ยังไงอะคะเล่นยังไงอะคะ
เอาที่สบายใจจียอนนะที่สบายใจ
สอนสิสอน
<laughs>
อี พี ห้าเบรกสามฉากสิบหกพักหนึ่งเพลงหนึ่ง
โอ้จริงจังมากเลยโอ้โหนี่ครับกระจับดำ นี่ก็แห้วดำ <laughs> สบายละอ้าวลูกพี่ เดินเดิน พี่เพชร
นายบอกว่าพี่ปอเป็น The Maze ไงฮะ
นี่เราอุตส่าห์แบบ
มาซีซั่นอื่นก็ได้นะคะพี่ป๋อ The Maze เนี่ย
ใช่มามาถึงซีซั่นห้าเลยซีซั่นห้า
The Journey ก็เป็นไม่ได้ The Maze ก็เป็นไม่ได้
อ๋ออะไรก็ไม่รู้
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย